สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี สำหรับ รูปแบบกราฟนะครับ Bitcoin ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้มาไลฟ์แล้วก็มาพูดถึงแนวรับแนวต้านนะครับจนทำให้เกิดเส้นนะครับที่เห็นนี่นะฮะ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสีเขียวเส้นสีน้ำเงินเส้น เหล่านี้นะครับก็ ถือว่าเราได้อธิบายกันไปแล้วนะครับวันนี้จะมาพูดต่อ จากเมื่อวานนะครับพูดต่อจากเมื่อวาน เอ่อเนื่องจากว่านะครับราคาที่ผมได้ขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแนวต้านนะครับเนื่องจากว่าราคากราฟเมื่อวานนี้นะครับสิบเก้า สิงหาคมเนี่ยล่วงหลุดลงมาปิด เจ็ดโมงเช้าที่ สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสอง ยู เอส ต่อ Bitcoin นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับก็คือ ยี่สิบ สิงหาคมคือเมื่อเช้านี้นะครับ เจ็ดโมงเช้าปิด ไม่ทะลุนะครับเส้นแนวต้านนะครับก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับไม่ทะลุเนาะเอ่อไม่ครับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ พอไม่ทะลุ ก็วันนี้นะครับตั้งแต่ เจ็ดโมงหนึ่งนาทีเป็นต้นไปนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ตอนนี้ราคาทะลุขึ้นมาแล้วนะครับทะลุขึ้นมาแล้วนะสำหรับแนวต้านที่หนึ่งนะครับทีนี้ก็จะวิ่งมาหาแนวต้านที่สองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่การที่เราดูแนวต้านที่สองนี้เราจะไม่ซื้อและไม่ขายใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่า กราฟหรือว่าริบบิ้นของ ซี ดี ซี เนี่ยนะครับเป็นริบบิ้นแดงยังไงก็เป็นเทรนขาลงอยู่นะครับจนกว่านู่นเลยครับจะทะลุ แนวต้านนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวเส้นนี้เอาออกก่อน นะครับทะลุแนวต้าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า หรือราวๆ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย โหต้องฟอร์มกันใหญ่เลยดูสิกว่าจะขึ้นได้ครับ โหมันทุบแท่งเดียวครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลบไม่ทันนี้ก็เละเลยนะครับแท่งนี้นะเนื่องจากว่ามันค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงนี่แหละครับเขาเรียกว่า Trend Following หรือแนวโน้มนะครับแนวโน้มนะงั้นเทรดตามแนวโน้มยังไงก็รอดนะครับเพราะอยู่ดีๆมันจะทุบแท่งแรกไม่มีทางหรอกครับมันจะมีแนวโน้มลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับแต่ไอแนวโน้มแบบนี้ก็เช่นกันบางครั้งมันแบบเนี่ยเห็นไหม โน้มลงโน้มลงโน้มลงแล้วก็เพื่อขึ้นแท่งแรงๆเราก็ต้องดูให้ดีว่ามันโน้มลงเพื่อที่จะลงหรือว่าโน้มลงเพื่อที่จะขึ้นแรงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากต่อการ ฟันธงนะครับ ยังไงก็ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคการวิเคราะห์ไปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวผมเองตลอดทั้งปีนี้ก็ไม่ได้สร้างกำไรกับตลาดคริปโตเลยนะครับ ไม่ได้สร้างเลย เนื่องจากว่าสภาพการมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องยอมรับสภาพ แต่ถ้าพูดถึงตลาดหุ้นนะครับ หรือว่าตลาดทุนอื่นๆนะครับ ในปีปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างกำไรอะไรได้มากมายนะครับ ก็สร้างกำไรได้ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะสาย วี ไอ เนี่ยไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่โควิดมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาสาย วี ไอ ก็คือซื้อแล้วรอยาวๆเนี่ย สี่ ปีนี้คือเป็นศูนย์ครับ คืนทุนได้ก็เก่งแล้วอ่ะ เออ อย่าว่าแต่ได้กำไรเลยนะครับ คือได้ทุนคืนก็เก่งแล้วครับ เพราะส่วนใหญ่ขาดทุนทั้งนั้นเลยนะครับ สาย วี ไอ นะก็คือสายถือยาวนะครับ ทีนี้พอสาย Day Trade นะครับ ก็ได้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้างตามอารมณ์ อารมณ์เสียก็ขาดทุน อารมณ์ดีก็ได้กำไรนะครับ แต่ Trend Following หรือการเทรดตามแนวโน้มเนี่ยนะครับ เราจะได้กำไรจากกราฟจริงๆนะครับ และเวลาเสียเราก็ไม่เสียเยอะนะครับ แต่เวลาเราได้ถ้าเกิดเป็นเทรนด์ใหญ่เราก็ได้เยอะนะครับ ฉะนั้นกำไรของเราอยู่ที่กราฟ ถ้ากราฟมันเคลื่อนที่กราฟมันวิ่ง กราฟมันไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แล้วสร้างกำไรมากๆ เราก็ได้มากตามกราฟนั่นเอง ฉะนั้น ชีวิตเราหรือกำไรของเราผูกกับกราฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ Trend Following หรือว่าเทคนิคการเทรดแบบผมเนี่ยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เองก็บอกเลยว่าสร้างกำไรอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ ให้ผม short ผมไม่ short นะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าให้ผม short ผมไม่ short เอ่อ มัน มัน ถ้า short จะขายตรงไหน ขายที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มันจะลงมาถึงไหม ผมว่าไม่น่าจะถึงนะครับ สิ่งที่ผมมองนะครับ โอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คืออาจจะ sideway นะครับ อยู่แถวๆแนวรับนี้อีกทีนึง เหมือนกับที่มัน sideway อยู่ตรงแนวรับนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง และ สาม ตอนนี้ก็ หนึ่ง นะครับ สอง อาจจะขึ้นไปครับ และ สาม นะครับ แถวๆเส้นนี้นะครับ sideway ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ที่เส้นตรงนี้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงแถวๆนี้ไปก่อน เพื่อสะสมกำลังนะครับ ยังไงซะปลายปีก็ยังพอมีลุ้นอยู่กับกราฟทรงแบบนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราดูมวลใหญ่นะครับ ใน time frame week เราจะเห็นว่ามันเริ่มที่จะขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ลงมาแล้วก็โยกขึ้นมีการย่อลงมานิดหน่อยนะครับ เมื่อไหร่ที่ทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้ตอนนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราค่อย all in กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีบเข้าไปหน่อยนะครับ ก็คือมันมาแตะแล้วแหละนะครับ แล้วก็รีบเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าดู time frame week เองเราก็ยังซื้อไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร แล้วก็หวังกำไรระยะสั้นบ้างก็มีนะครับ แต่ตรงนี้พอทุบลงมาแล้วก็ออกทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ทะลุขึ้น สองหมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ เข้าซื้อได้อีกนะครับ รอก่อนใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ แล้วยิ่งถ้าดูกราฟ time frame week เนี่ยดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะลงมาด้วยซ้ำไปเห็นไหมดูเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้าสิ นะครับ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันลงไปลึกๆๆๆเรื่อยๆเนี่ย ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็จะเข้า บทที่เขาทำนายไว้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นู่นแหละที่จะเป็น halving ครั้งต่อไปใช่ไหมครับ Bitcoin ก็ค่อยฟื้นอ่ะปีนั้นทีเดียว ซึ่งปีนี้ สองพันยี่สิบสอง อีก สาม ปี ถ้า time frame week จะลงเนี่ยคือ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้ามันจะลงไปเรื่อยๆ สาม ปีก็ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้ามันลงพรวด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 สาย short ก็รวยครับ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะลงพรวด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 ใช่ไหม มันต้องค่อยๆลง ค่อยๆลง เวลาขึ้นก็ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ถ้าลงพรวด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 ผมก็เข้าไป short นะฮะ ก็รวยเหมือนกัน <laughs> นะครับ ฉะนั้นตลาดเวลามันลงก็มีคนได้กำไร เวลามันขึ้นก็มีคนได้กำไรนะครับ เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขึ้นและลงอยู่ที่เราจับจังหวะไหนได้เท่านั้นเองเล่นสั้นหรือเล่นยาวเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้สำหรับตลาดคริปโตไม่ได้น่าสนใจสำหรับการลงทุน แต่น่าสนใจสำหรับการติดตามเฝ้าดูนะครับ ระยะใกล้ชิดนะ รอดูสัญญาณดีๆ อย่างชิบะนี่ดูเหมือนไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะ เวลาดีดขึ้นมาทีหนึ่งก็รุนแรงพอสมควรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ ดีดขึ้นไปเท่าไหร่ฮะชิบะดีดขึ้นมาบึ้งเดียวนะฮะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง คืนสู่ราคาทุน <laughs> นะครับ คืนสู่ราคาทุนเท่าเดิมเลยนะครับ แต่ก็ใครรีบเก็บตรงนี้ได้ก็กำไรไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นไปเล่นก่อน ขึ้นไปเล่นเล่นราคาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอลงมาแล้วแอบขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เขาเรียกพวกเจ้ามือรายใหญ่นะครับ ปั่นขึ้นไปแล้วก็ทุบ ปั่นขึ้นไปแล้วก็ทุบนะครับ จนกว่าจะเกิดกระแสเกิดเทรนด์ใหญ่ขึ้นมาจริงๆ ตอนนี้แหละ ปั่นขึ้นไปทุบยังไงก็ไม่ลงแล้ว คือเรียกว่าทุบเขาก็ช้อน ทุบคนอื่นเขาก็ช้อน ช้อน ช้อนนะครับ นั้นทุบไปก็มีแต่ขาดทุนกำไรนะครับ สู้ถือยาวต่อไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วไปสร้างกำไรมหาศาลยังจะดีสักกว่านะครับ นั่นก็คือทิศทางและก็กลไกของตลาดคริปโตหรือตลาดทุนอื่นๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อคุณลองไปศึกษาในเรื่องของตลาดทองคำนะครับ ตลาดทองคำเห็นไหม ขึ้นมานะครับ ก็ลงมาสี่วันนะครับ วิ่งคล้ายๆคริปโตเลย เงินยูโรนะครับ ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ลงก็ลงเหมือนเพื่อนเขาเหมือนกันนะ ลงเหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับ ยู เอส นะ ยู เอส เนี่ย ตั้งแต่ลงมานะครับ ผงกหัวขึ้น สามสี่ วันเนี่ย คริปโตร่วงลงเรื่อยๆนะครับ ก็แสดงว่านี่แหละครับ สหรัฐอาจจะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ใช้ใช้คำว่าขู่บังคับให้นักลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องเอาเงินกลับมาคืนสู่ ยู เอส ดี ที นะครับ คือเขาคงมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอะนะทำให้เอ่อเงินจากตลาดทุนต่างๆไหลออกและเข้าสู่ ยู เอส ดี ที นะครับเนี่ยยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ วัน สี่ แท่ง ห้า แท่งนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาดู NASDAQ นะครับ ก็ย่อลงเล็กน้อยนะครับ ตลาด NASDAQ ยังไม่รอดเลยอะนะครับ ย่อลงนะครับ สองวันที่ผ่านมานะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อ ยู เอส ร่วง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 นะครับ หรือยูโรนะครับร่วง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 ไปอีกนะครับ บิตคอยน์ก็จะได้อิทธิพลนะครับ ได้ อานิสงส์ตรงนี้นะครับ ที่จะทำให้ราคาพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ เมื่อไหร่ที่หุ้นร่วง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  ทองร่ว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 งนะครับ ทุกอย่างร่วงหมดเนี่ย เงินมันจะต้องไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในโลกนะครับ ฉะนั้นคริปโตก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ไม่ใช่ทางเลือกเดียวนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ เราแค่จับทิศทางการไหลของเงินให้ถูก เราไหลเงินของตัวเองเข้าไปรอไว้ก่อน พอเงินก้อนใหญ่ไหลตามมาดันราคาหุ้นดันราคาสินทรัพย์ของเราขึ้นไป พอได้กำไรแล้วก็ขายทำกำไร แล้วเราก็เอาเงินไหลไปดักรอไว้อีกว่าเขาจะไปทางไหน งั้นการศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักเทรดคริปโตสำหรับนักเทรด ทุกรูปแบบทุกสินทรัพย์การลงทุนเลยนะครับ เพราะเราจะต้องวิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับ เป็นตัวหลัก ส่วนเรื่องของกราฟมันเป็นจังหวะในการเข้าจังหวะในการขายเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟสวยแต่เศรษฐกิจไม่ได้ เราก็ไม่ควรเอาเงินเข้าไปลงทุนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงฝากเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะครับ แนวทางดีๆให้ทุกคนได้ไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ คงต้องจากกันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ